มีการปรับเปลี่ยนนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าฮะ เราก็เลย
หมายหมายถึงว่า คือตอนแรกก็ดีใจดีใจที่จะเป็นแบบพี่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 ๆเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ เอ่อพี่พี่ๆไม่ได้เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ โอ๊ยถ้าอย่างนั้นก็ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็กลับไปขายสบู่กับไอติมต่อต่อ
แสดงว่า หลักๆก็คือเป็นเรื่องของนักแสดงใช่ไหมคะที่เราอยากเล่นกับ
คนหนึ่ง
ทีมนี้เอออยากเล่นกับคนนึงแล้วพอการเปลี่ยนก็เลย
แต่ว่า
cancel ไป
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้มีเรื่องอื่นติดต่อมาไหมหรือว่า
แล้วทาง
มีอะไรนะคะ
มีเรื่องอื่นติดต่อมาไหม
เรื่องอื่นติดต่อมายัง
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
แล้วทางผู้จัดว่ายังไงบ้างพอเราขอถอนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจค่ะทุกผู้ใหญ่ทุกคนคือต้องกราบขอบคุณแล้วก็ทำตัวไม่น่ารักคือ ที่บอกว่าไม่น่ารักคือเราเข้าใจว่าเอ่อผู้ใหญ่ก็อยากแบบว่าผลักดันให้ให้แมทกลับมาเล่นละครเร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกินเงินเดือนอยู่เกรงใจเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้แบบยังไม่พร้อมอย่างที่บอกคือเหมือนคือพี่ๆถ้าจำได้น่าจะทราบคือแมทอะ
เงี้ย
เปรยๆว่าแมทแบบ ไม่ไม่ได้อยากเล่นละครมากขนาดนั้นแล้วมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้แบบพอถึงโอกาสแบบเราหยุดไปใช่ไหมคะโควิดด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบเหมือนมันก็เพลินไงมันก็
อืม
มันก็ happy กับชีวิตที่ไม่ได้อยู่กองถ่ายคืออยู่กองถ่าย
ได้
happy นะเล่นละครก็ยังมีความคิดถึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนเราได้ออกไปเป็นแบบตัวเราสบายๆอยู่กับธรรมชาติไม่ได้แบบต้องต้อง
ตัวเองอ่า
เอ่อปรุงแต่งอะไรมาก ก็รู้สึกผ่อนอืมผ่อนคลายแล้วก็ติดลม
ติดลม เออ
แต่ทางพี่นกกัลยามีการยื้อมีการขอให้เปลี่ยนใจบ้างไหมคะแมท
ใช่ ก็ จริง ๆ อย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่เมตตาค่ะ คือ
เข้าใจเหตุผล
ใช่เข้าใจเหตุผลแล้วก็ อืม
อืม
แต่ว่าเกรงใจจริง ๆ นะ แต่ว่า แต่ท่านก็เข้าใจแล้วก็บอกว่าเออถ้าถ้าสบายใจยังไงก็แบบอย่างนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นแบบไปนั่งแบบเครียดในกองแล้ว เรื่องนี้คือเครียดด้วยคือเล่นมันมันค่อนข้างเป็นบทที่เครียดแล้วก็ยังไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยอืมมันจะค่อนข้างแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ก็อยากให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆที่อยาก
ใช่อยากอยากให้ตัวเราเองเราก็รู้ตัวเองด้วยว่า พอถึงเวลา เวลาเราเข้าไปอยู่ในกองแล้วอะเราเราจะไม่มีทางไม่ได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเคี่ยวเข็นตัวเองจนจนให้มันผ่านไปให้ดีที่สุดแล้ว คนที่มานั่งเครียดหรือกดดันตัวเองก็คือตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยังไงก็จะกลับมาเล่นไม่ได้หันหลังเลยใช่ไหม
ทิ้งเนาะ อ๋อยังยัง ยังไม่ยังไม่ถึงขนาด
อืม
ขนาดนั้นแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือพอเราโตขึ้นแล้วเรา โอเคไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ต้องแบบเล่นรับทุกเรื่องแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าเจอบทที่มันแบบอยากเล่นหรือนักแสดงที่อยากเล่นอย่างเงี้ยจริงๆอะค่ะ
ชอบจริง
ก็ก็เล่นค่ะ
ๆเล่น
จริงๆแมทรอบทแบบไหน
ค่ะ
แมทรอบทแบบไหนอะคะเพราะคิดว่าแฟนละครก็น่าจะอยากดูเหมือนกัน
จริง ๆ แมทไม่ได้แบบว่าฉันต้องเล่นอันนั้นอันนี้อย่างเงี้ยแต่ถ้าอ่านแล้วเหมือนเหมือนที่เหมือนล่าสุดเงี้ยเออก็ก็อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อะเนาะ อืมแแฟนๆก็แอบเสียดายเพราะว่าเออแมทแมทหายจากละครไปนาน
รอ
เสียดายจริงหรือเปล่า
เออ เอาจริงๆหลายคนก็อยากรอดูแมทกลับมาไง
ละละครเต็มเรื่อง
ใช่ไหมดีใจนะคะขอบพระคุณมากจริงๆ
เออเออ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอขอดูอะไรที่แบบว่า จริง ๆ ตลกก็ยังชอบอยู่ comedy อ่ะมันเป็นทางของเราคือถ้าคนรู้จักเราก็จะรู้ว่าเราเป็นคนตลกมากอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นก็อยากเล่นหรือแบบร้ายไปเลยจริง
เออ ทางนี้เออ
ๆ ก็ยังไม่เคยเล่นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบู๊หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วละครเต็มเรื่องที่เล่นไว้เรื่องสุดท้ายเรื่องอะไรคะแมทกี่ปีละกี่ปีละ
กับณเดชน์
เอ่อลิขิตรักข้ามดวงดาว
ข้ามดวงดาวสี่สี่ห้าปีแล้วมั้ง
สี่ปีได้แล้วมั้งคะ
เออเออเออ
ค่ะอ่ะเรื่องโพสต์บ้างค่ะหลายคน
อ่ะ
เออ
ตกใจว่าแบบแมทโพสต์
หลายคน
story story story
เอ
ว่าแบบเลิกกับพี่
อ
ยังไงยังไงเออ
สงกรานต์แล้วอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เกี่ยวไหมคะเกี่ยวกับความรักไหมคะ
คือต้องเกริ่นก่อนว่า เห็นแล้วคันหัวเลยเนี่ย เออเหมือนหาเรื่องให้ตัวเองเข้าใจไหมคือจริง
เออ
ๆ ไอตัวหนังสือนั้นน่ะ ต้องแยกสองอัน ต้องแยกสองก้อน ตัวก้อนหนังสือนั้นน่ะ คือเหมือนกับว่าที่เราเจอคลิป หรือเราเจอเพลง หรือเราเจอโค้ดอะไรที่มันตรงใจหรือเคยประสบพบเจอมาแมทก็จะแชร์อยู่แล้ว
อ่าฮะ
อันเนี้ยคือส่วนหนึ่งก็ที่เออในอดีตที่เราเคยเจอมาโอ้มันตรงใจเราก็กดแชร์แค่นั้นเอง แล้วพอมาก้อนที่สองก็คือก้อนทำงานเนาะ
ทำคนเดียวไง
ใช่ คือปกติแมทขอเกริ่นก่อนว่าเราเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เนอะแมทมีสบู่แล้วก็เจลล้างหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะขายแต่ออนไลน์ไงเราจะไม่ระบบ ระบบที่อยู่หน้า แลแบบไฟ
อ่า
น้ำเครื่องระบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามาเจอแบบ ก็คือ นางก็เปิดให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็เลยแบบอยากเต็มที่กับมันไม่อยากให้ให้ใครมาว่าเราได้ทำอะไรเราก็อยากทำให้ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนแบบ
อ่า เต็มที่
jump in ไปเลย คือเพื่อนๆก็จะบอกว่า หายไปเลยไม่รับโทรศัพท์ แล้วประเด็นของ story ก้อนเนี้ยก็คือเราแซวตัวเอง
อ๋อ อ่า
คือเอ้ยแกฉันไม่รับโทรศัพท์เลยนะเออฉันยุ่งมากฉันต้องแก้นู่นฉันต้องทำเนี่ยเนี่ยทำคนเดียวหมดเลยทุกอย่างขัดพื้นแบบอะไรอย่างเงี้ยคือทำจริง
ยุ่ง เนี่ย
ๆ เพื่อนก็เลย บอกว่าก็ไม่สวยไงก็เหนื่อยหน่อยนะอย่างนี้
อ้าว
อ๋อประโยคเพื่อนเขา
แค่
แค่นั้น
พูด
ใช่แค่นั้นเลยแต่บังเอิญแมทลืมไปว่าช่วงเช้าหรือบ่ายไม่รู้แมทไปลงโค้งอันนั้น
อ่ามันก็เลยดูมีความต่อเนื่อง
โยงกันได้เลย
ใช่ ใช่
ใช่
แล้วยังไป
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือไม่เกี่ยวกับพี่สงกรานต์เลยใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่ค่ะ
คนถามเยอะไหม
ถามเยอะมากรับโทรศัพท์ไม่ไหวหูไหม้แล้วบอกผู้จัดการบอกว่า ฉันตายแล้ว งานหางานให้ตัวเองอีกแล้ว
วันนี้ก็เลยออกงานมาเคลียร์
ใช่
คนก็ไปโยงว่าเราไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมเอ๊ะไปทำใจหรือเปล่
เออ
ทำบุญนั่นแมทก็ทำทุกเช้าอยู่แล้ว
า
ทาง story ถ้าดูก็คือ คือแมทจะเป็นคนอย่างเงี้ยจะไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าทำหรือไม่ทำอะไรอ่ะ ทุกคนจะเห็นได้เลยจากการที่แมทโพสอะไรพวกเนี้ย
พี่การไม่งงเหรอคะพี่การก็มาเอ้าพี่
เออ
หางานให้ตัวเอง
การตัวเอง พี่สงอ่ะ
คือ ก็ยังไม่ได้คุยเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งยุ่งมากค่ะ
อ๋อยัง แต่ว่านางรู้ไหมคะว่ามันเกิดจากข่าวเมาส์มอยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เกี่ยว มีเขามา
อันนี้ขออนุญาตยังไม่ตอบได้ไหมเพราะว่าแมทยังก็ยังไม่ได้คุยกับ
อ๋ออ๋อ
พี่เขาจริงๆคือตอนนี้แบบแยกกันทำงานแบบ
คือยุ่งจริง
ใช่ค่ะแทบแทบไม่ได้เจอเลย
หรือเป็นเป็น เออหรือเป็นเพราะไม่ได้ลงคู่รูปคู่ไงคนก็เลยยิ่ง
แต่ความสัมพันธ์ยัง happy ดีใช่ไหมคะ
ๆเออประกอบกัน
ตีความไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ยังไม่มีโอกาสด้วยค่ะอย่างที่บอกคือทำงานเยอะแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสแบบไปพักผ่อนที่ไหนด้วย
คือเจอกันน้อยลงแต่ยังดีกันเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปคุยก่อน กลับไปคุยก่อนเพราะว่าใช่ยังตอบไม่ได้เพราะว่าแมทเกรงไปแล้วนึกออกไหมคือถ้าตอบไปแล้วแบบ
ขอกลับไปเคลียร์ก่อน
ดูแบบมันยังใช่หรือไม่ใช่มันจะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากฟันธง
ใช่แต่ว่าแมทคือเหมือนเดิมเลยค่ะคือถ้าถ้ามีอะไรแมทก็จะพูดจริงๆพี่พี่อยากรู้อยู่แล้วว่าแมทอาจจะไม่เคยโกหกเลยแมทก็จะพูดทุกอย่างจริงๆ
ค่ะ
บางหน้าลงอะไรต้องแบบแฮชแท็กไม่เกี่ยวกับความรักด้วยนะคะ
ได้จริง
อย่างละเอียด
เอ่อ ต้องต้องเขาเรียกว่าดอกจันเอา
ต้องใส่แฮชแท็ก
เออเราดอกจัน
ไว้
แต่
บอล
ยืนยันวันนี้ว่าความสัมพันธ์ความรักยังดีเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็ได้เดี๋ยวขอขอกลับไปคุยก่อนยังไม่ได้คุยเลยอืม
เออ ก็คือแบบไม่ได้คุยกันแบบพักหนึ่งอะหรือว่าต่างคนต่างทำงาน
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าพี่พี่สงกรานต์งานละครงานแสดงด้วยเหรอ
และ
เออถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นที่เขาเออได้รับเชิญเป็น เป็นนิดๆในทาง Netflix
ขยี้ขยี้ไม่ได้มากขยี้มากไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็เลยยุ่งทั้งคู่
ก็ยุ่งแต่จริงๆพี่เขางานหลักก็คืออย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วธุรกิจแล้วก็งานราชการ
ไม่ไม่แบบไหน
ค่ะแล้วแล้วอย่างสงกรานต์อย่างนี้ปกติกับเอ่อช่วงช่วงวันหยุดยาวอะไรเงี้ยก็มีแผนแบบไปเที่ยวกันไหมเออ
ค่ะ ไม่ค่อยมีอะค่ะไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะว่าคือที่พี่ๆเห็นว่าแมทไป
เอาปีใหม่เออปีใหม่
บ่อยๆอะได้เที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคืองานทั้งนั้นเลยค่ะเขาเขาเชิญไปทั้งนั้นเลย
แม่แม่จ๋าคำตอบแมทเมื่อกี้อาจจะมีหลายคนแบบว่า
ค่ะ
อาจจะ
เอ๊ะคาใจอีกแล้วก็ตีความหมายไปอีก
เอ๊ะอ๋อใดๆเออว่าแบบ
ยังไม่คุยกันขอกลับไปคุยก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่เคลียร์
ได้ก็ดีเลยที่พี่ๆถามคือหมายถึงว่าเอ่อ ที่ที่แมทบอกว่ายังไม่ได้คุยหมายความว่าแมทยังไม่ได้ทราบว่าพี่เขารู้สึกยังไงหรือ
กับ
หรืออะไรกับกับข่าวข่าวเนี้ยที่
โพสต์นั้น
โพสต์นั้น
ใช่กับโพสต์นี้หรือกับข่าวที่มันแบบดูใหญ่มากอันนี้ก็ยังไม่ได้ถามความรู้สึกเขาแต่ถ้าถามความรู้สึกของแมทก็คือแมทยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะยังยัง
กิจวัตรประจำวันคุยกันปกติคุยพูดเล่นโทรหากันแบบนั้นอยู่
ไม่ค่อยไม่ค่อยใช่ใช่เพราะว่ายุ่งจริงๆค่ะยุ่งคือเขาพี่เขามีงานธุรกิจที่มันเป็นเกี่ยวกับก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาทำอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนนานแล้วใช่ไหมคะแล้วพี่เขาก็งานยุ่งมากๆแล้วอย่างที่แมทบอกว่าพอแมทมีร้านอันเนี้ยเขาแบบตั้งใจทำให้แมทอย่างเงี้ยแมทก็คือแบบแมทตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างแบบช่วงแรกๆนางนางก็จะแบบส่งส่งไลน์มาว่าแบบตั้งใจทำด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราเราแมทคือแมทไม่อยากอยู่เฉยๆอะค่ะไม่ได้อยากอยู่เฉยๆจริงๆแมทมีธุรกิจส่วนตัวของแมทที่ทำได้สบายๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมาร่วมทำที่ที่พื้นที่ของพี่เขาอย่างเงี้ยแมทก็อยากเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะอยากอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์อะไรเงี้ย
อ่า เขา อ่า คือคู่คู่เราไม่ได้เป็นสายต้องแบบโทรคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ปะ
ไม่ได้ตัวติดกันอะไร
ช่วงช่วงหลังค่ะ ช่วงหลังด้วยความยุ่งค่ะ
อยู่เออ
ด้วยความยุ่งแล้วก็อย่างที่บอกคือ ไม่อยากปิดว่าแบบปกติค่ะเหมือนเดิมค่ะอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เราแบบ
คุยกันน้อยจริงๆเออ
ยุ่งมากคุยกันน้อยจริง ๆ ก็เลย คือไม่อยากให้เข้าใจผิดหรือว่ามีมีข่าวที่ไปเขียนเองหรือไปคุยกันเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ผลกระทบมันจะมาตกที่ที่ที่แมทคนเดียวก็ยังก็ยังโอเคเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แมทจะเสียใจทุกครั้งที่แมทบอกว่ามันกระทบไปถึงคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนอื่นครอบครัว
อันนี้คือแมทเล่าในส่วนของแมทที่เป็นสถานการณ์จริงถูกไหม
ใช่ใช่แมทก็แมทก็พูดในส่วนของแมทจริง
เป็นแบบ
เขาแวะมากินที่บ้านร้านไหมฮะ
ๆค่ะ
เขาแวะมากินที่ร้าน
มามาที่ร้านแมทบ้างไหมเอ่ยช่วงสงกรานต์
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มา พี่เขาจะยุ่งอยู่กับก่อสร้างอีกที่หนึ่ง
เจอเจอพี่เขาล่าสุดเมื่อไหร่ลูก
<laughs> เจอล่าสุดเมื่อเนี่ยวันนี้แมทมาแมทมาจากต่างจังหวัดเลยเมื่อเช้านี
อ่า
้ ก็เจอเจออยู่เมื่อวาน
อ๋อโอเค
แสดงว่าเจอ
ก็เจออยู่
เออยังเจออยู่
เออก็ต้องเจอ
เจอเจอเดินอยู่ไกล
อ๋อเอา
เจอได้ไกลๆด้วยเจอเดินอยู่
อ้าว
แม่กลัวไหมคะว่าไอ้ต่างคนต่างทำงานมันอาจจะแบบมีปัญหา
ไกล ความหวานมันจะจางลงไหมมันจะจืดลง
ความห่างความหวานหายลง
หวานน้อยลงอะไรเงี้
หรือเปล่า
ๆจริงๆคู่เราไม่ได้แบบ
ยเออ
หวานอยู่แล้ว
ไม่ได้สวีทอยู่แล้วค่ะ
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เป็นคู่รักเข้าเฮา
ก็ได้ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
เออ
อ่ะแต่ว่าตอนนี้โอเคแหละทุกอย่างได้เคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วดีใจที่ได้ออกมาพูดก็ก็รู้สึกดีเหมือนกันบางทีหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่า แล้วก็แต่ก็เข้าใจคือเป็นความคิดส่วนบุคคล สามารถคิดไปเองได้หรือเข้าใจผิดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้ถามจะได้แบบรู้จริง ๆ ว่า เพราะว่าเคยมีประสบการณ์แล้วไงคะที่แบบว่ามีอะไรแล้วก็เงียบไม่ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเออบางบางทีแบบ
เงียบอ่าอ่าคนก็เข้าใจผิดไป
โอเค ถ้าได้เคลียร์ตัวเองแล้วอย่างเงี้ยฉันก็อารู้สึกว่าฉันได้พูดจริง ๆใจออกไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่นอกจากนั้นจะเป็นแบบความความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าความคิดของหลาย
อ่า
ๆ ท่านอย่างเงี้ยแมทก็ก็ก็ยินดีเคารพหมดค่ะ
แต่ขออย่างเดียวอย่าไปกระทบคนอื่นที่แมทบอกอืม
ใช่ใช่
อ่ะโอเคค่ะ